สวัสดีนะคะ พี่น้องคะ ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะ หลายๆ ท่านอาจจะมีธนบัตรที่เก่าๆ เก็บไว้มากมายนะคะ หรือธนบัตรใหม่ๆ เก็บไว้มากมาย แต่สำหรับช่องเหรียญของรักของหวงมักจะเก็บธนบัตรที่ไม่ค่อยใหม่นะคะ เพราะว่าไม่สามารถจะเก็บธนบัตรใบใหม่ๆ ได้ เพราะไม่เคยไปซื้อจากที่ไหนเลยนะคะ หาได้จากท้องตลาดก็เก็บตามที่หาได้นะคะ วันนี้ก็นำแบงก์ 20 บาทนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ แบงก์ 20 บาทรุ่นของพ่อหลวง ร.9 อยู่ที่ด้านหน้านะคะ แล้วด้านหลังจะเป็นภาพอะไร เดี๋ยวเหรียญของรักของหวงจะพลิกให้ดูนะคะ สำหรับธนบัตรแบงก์ 20 นะคะ ซึ่งอาจจะมีคนเก็บไว้หลายๆ รูปแบบนะคะ ซึ่งยังหาได้เลย แต่จริงๆ แล้วในท้องตลาดนะคะ ธนบัตรแบบนี้เริ่มหมดไปจากท้องตลาดแล้ว เพราะเราจะพบธนบัตรของพ่อหลวงในรัชกาลที่ 10 มากนะคะ สำหรับธนบัตรพ่อหลวง ร.9 ก็จะหายไปจากท้องตลาด ถ้าเราพลิกดูจะไม่ค่อยเจอ ถ้าเจอคนจะเก็บไว้ทันทีนะคะ เรามาดูธนบัตรที่นำมาให้รับชมสามใบนี้นะคะ ว่าด้านหลังเป็นภาพของใครนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นภาพของพ่อหลวง ร.9 ซึ่งมีอายุหรือว่ามีพระชนม์ยังเยาว์วัยอยู่เลยนะคะ ตอนนั้น แล้วก็มีด้านหลังเป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นของพ่อหลวง ร.9 นะคะ ซึ่งได้บันทึกไว้ในธนบัตรใบนี้แบบนี้นะคะ ก็มีการอุ้มบุตรธิดาของพระองค์อยู่นะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็เลี้ยงลูกพระโอรสพระธิดาด้วยความรักนะคะ แล้วก็พระองค์เองที่สวมแหวนนะคะ รูปนี้ก็เป็นตอนสมัยพระเยาว์นะคะ เขียนไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ก็คนก็เก็บกันหมดแล้วนะคะ ถ้าว่าไปพบในท้องตลาดไม่หลงเหลือ คนจะรีบแลกเก็บเอาไว้นะคะ ซึ่งช่องนี้ก็ได้มาจากการเก็บหลายๆ วันมาแล้วนะคะ ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันมั่งนะคะ ก็จะพลิกให้ดูด้านหน้ามั่งนะคะ ด้านหลังมั่ง นี่เป็นด้านหน้า กับด้านหลังนะคะ ก็นำมาให้รับชม ซึ่งถ้าใครไม่มีก็รีบเก็บนะคะ หมดไปจากท้องตลาดแล้วจริงๆ ซึ่งช่วงนี้ก็เก็บไว้ไม่มากนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณสี่ห้าใบนะคะ ธนบัตรที่มีรูปสำคัญสำคัญของพ่อหลวง ร.9 ก็จะเก็บไว้ และตอนนี้ยังไม่ค่อยได้เก็บในรัชกาลที่ 10 มากนะคะ เก็บได้บางใบเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นคิดว่าควรจะถึงเวลาที่เก็บรัชกาลที่ 10 มั่งได้แล้วนะคะ เพราะถ้าเราเฉย อนาคตก็จะหายาก สำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไป สวัสดีนะคะ